กากน้ำตาล
น้ำตาลนะ
อันนี้ยังครับนี่
พวกมันกินไว้
ก็ยังหัวอาหารเป็ดนะ
นี่แหละหัวหันเป็ด
มันคือยังนี่อันนี้
หัวหัน
กินบางที่อยาก
เฮ็ดมาจากสาหร่ายบ่
จักก็เฮ็ดมาจากเดี๋ยว
กินหูเหี่ยว
กินข้าวกินดกคือมั่วเลย
เฮ็ดมาจากไง
จืด
อันนี้ก็เฮ็ดมาจากเขาอ่ะที่
ๆเป็นแหนนี่ ครับผสมเข้า บ่ไปล่ามข้างนอกบ่
โอ้ย
สิลืมได้สบาย สิลืมได้นี่ของ
ใช้ห้ามบ่ครับ
ใช้ฟ้า
ส่วนผสม ครับ สามกรอบ
ยอด ผลดีเลยครับ
หัวอาหารประมาณถ้วยหนึ่งเนาะ ใส่ห้ามประมาณสามถ้วย
แล้วแต่
เครื่องเราเราแต่
อืม
เราแต่มัก มื้อนี้สิให้ขึ้นมัน ให้ขึ้นเขายาวก็ใส่หลายๆหางยาวก็ใส่หลายๆ นะ อืม นะครับ ใส่น้ำใส่น้ำอีก สมน้ำ
เอ้า ไม่ยากเลยมัน ไม่ขอแล้วมัน
ตั้งแต่บอกคือได้หรอวะ
น้ำหนึ่งชาม สองชาม สองชามต่อกระมัง บ่ให้มันออกน้ำมันบ่ให้มันเป็นแข็งๆบ่
ไว้ทำเจ้าที่
จังหยุมได้ดีเนาะ
เจ้าที่ดิบ
จังเลี่ย
อืมเจ้าที่ดิบนะ
ไปพี่น้อง นี่ครับ ง่วงง่วงพลาดยังอะครับ อันนี้ยัง ขาวๆนี่คืองามเพิ่นนี่
งามบ่
พันอิหยังนี่
โอ้ย พันหยังหั่นน่ะ ข้างบากซิ่ง
อันนี้มาสิ้นบ่
อืม
อันนี้เนี่ยตัวดำเนี่ย
ดำนี่ไทยกลาง
ไทยกลางผสมอิหยัง
ไม่ผสมหยัง
ตอนนี้เด้ อยู่สองตัวอยู่เลย หนาคือคมคืองามอยู่ตัวนี้ แดงๆนี่ไหม
สนใจว่าเลยเออเทิดไป
สนใจตัวแม่นี่นะครับ ขนมเย็น ครับผมขนมเต้าหู้บอกผมได้ครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับผม
สัมผัสได้เลยไม่ต้องเผ็ด
ครับสัมผัส มียังไงเดี๋ยวสัมผัสป่ะครับ
ฮะบ่มีบ่มี
มอมีมอมี อ่ะไปเบิ้ง
ซอยกดสับกดแซงบอกเข้ามา
แม่ครัว ครับ กดไลค์กดแซง <laughs> แม่ครัวยังสู้กินครับ
ตำแก้วครับ
ตำแก้ว แก้ว
ตำบักพริกครับมันได้เป็นแก้วตอนนี้
ตำพริกกินครับต้มต้มไก่ครับต้มไก่ต้มไก่
ครับผม อืมนี่กุ้งนี่กุ้งนี่กุ้ง
โอ้มีกุ้งไฟครับ เปิดพี่น้อง คุณน่ะ เปิ
พยายามใส่ไหมเนี่ย
ด ยามไส้มากครับไปยามไส้มาเศร้าบาท <laughs> เปิดพี่น้องนี่หอดพักหนอก พักหนอกด้วยครับเนาะ
นี่ นี่ พัสลาเนียงาม
นี่หอดสะระแหน่ครับผม เปิดหอมหอมหอม น้ำลายไหลใส่ก้อยกุ้งเนาะ อันนี้
เมื่อคืนนี่
หัวหอมกระเทียม
เมื่อคืนเบิ่งบอกกัน
หัวหอมครับผม
นั่นมันกินอัน
หัวหอม
จูแก้ว <laughs> เป็นตาแสบผู้
ครับ เฮ้ยพี่น้องไล่ไหล
เออมาแซ่บมือมือ ว่าอยู่
อันนี้ปลาแดกเฮ็ดไม่ไหม้หอมๆเลยใส่
ว่าเฮ้ย มือนั้นเนี่ยมันแซ่บบ่
ข้าวคั่วพริกคั่ว
ได้ไหม
เออ พี่น้องเลย
ออมนกออมนกกัน นั่นนั่นนั่นออมนก
ครับมีขวนกพร้อมครับผมขวนกพร้อมนก เอ้ยฟังแต่เสียงคนหมอย น้ำตาไหลพี่น้องเอ้ยผลนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์กดแซงนะครับผมกดแซง คุณชายบ้านทุ่ง Channel ครับผม ครับพี่น้องมากินน้ำกันมีหอดกล้วยโอ้ หากล้วยก็มี
กดไลค์กด แชร์
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้อง
อะไรก็แซ่บ
แซ่บกันนะครับเด้อ
สาดนี่ละ
ครับ นี่ครับวิวบนบ้านครับผม ข้างนอก
มาที่บอกมันไม่กินของง่ายเหมือนกัน
มาครับพี่น้องมา ลองสองสามปีกินเขาเขาเศร้าเขาเศร้าคือเขาง่ายครับผม
กินข้าวเช้ากินข้าวเช้า
นั่นบ่แล้วลงไปไปไกล
เขาบ่ายเลยคือเขาหลังเที่ยง
มากินเถอะเว้ย
ขอบคุณครับผม
ต้มจังหน่อยกันนะทานมาป่วยให้
เออ จังหวะนั้นก็
ว้าเขาท่าพี่น้องเอ้ย นี่น้ำส้ม
เอ๊ะนั่งกินเรือเขาวงเขา
ไปแล้วครับ
เอ๊ะเพิ่งชุ่มเลยน้ำขิงมา
ไปแล้วครับผม
แซ่บพ่อ
เติมมันให้กับไปแล้วครับ
เฮ้ยผมมาใหม่ตัวเนาะ
ว้ย นี่ทายเลยวะล่ะ เอารู้
อ่ะเดี๋ยวขอจบคลิปไปแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพี่น้องเด้อลังหาเขาจูน้องกิน
ว่าตอนนี้ผมสิ
สวัสดีครับผม
ว่าตอนนี้พักสักก่อนผมสิกินน้ำ
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์คุณชายบ้านทุ่ง Channel นะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สิได้อยู่สิได้อยู่